โอ้ยสามครับโอ้สาม โอ้ข้ามวางเรียบร้อย เอกสาม พันดีเปล่า โอ้โห หายหายหายโอ้โหคอสวย บอลคนเดียว เอกข้ามหนึ่ง รีเวิร์สสวยงามแอนวันโด หลอกไม่เก็บ บอสหลอก ข้ามโอ้โหบอลครับ โอ้ โอ้ยูโรสวยโอ้ ก่อน สั้นได้อยู่คนเดียวสวยครับก่อนฟอร์ดีหลอกวันชูสุดสวยรีเวิร์สจาเนสซ้ำไม่ได้จาเนสซ้ำอีกได้อีก เอก one on one one on one spin move สวยสุดๆสวยสุดๆสวยสุดๆดิฟดิฟโดนติว จาน้อย ฟอร์ที ดิฟดิฟให้จาเนสสวยมากโอ้ยข้ามข้ามหมุนพัน บอลหลอกสวย บอลหลอกสวยโอ้โหบอลสิบสี่ต่อสิบครับเวลาเหลือสองนาทีเอกรัฐไม่สนข้ามวางสองคะแนนไปลูกโทษ ไปเวลาเหลือหนึ่งนาทีสี่สิบ เก็บไป เอกรัฐเฮ้ยเฮ้ยมาเลยเสมอ เสมอตอนนี้เวลาเหลือหนึ่งนาที เฮ้ยเฮ้ยจ่าน้อยเฮ้ยบ้าไปแล้วจ่าน้อยยิงสามเหลือสี่สิบห้าวิ โอ้โหครับจ่าน้อยยิงสามครับตอนนี้เหลือสี่สิบสามวิ โต้งตามอยู่โต้งกับเอกตามเชอเรียนอยู่สองคะแนน เอกรัฐข้ามหาย หายไปเลยเอาเหลือแต้มเดียวเวลาเหลือสามสิบหกวิสามสิบหกวิเชอรินนำอยู่บอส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 ข้ามหนึ่งสองโยนมาโอบิงเพื่อเพื่อเอา เวลาเหลือยี่สิบหกวิยี่สิบหกวิต้องเอาเพื่อโอ้โห ยี่สิบวิครับเผาแล้วครับยี่สิบวิยี่สิบวิแต้มตามอยู่หนึ่งคะแนนสีฟ้า เพื่อชนะโอ้ย โอ้ยเจ็ดวิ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 ยังไง หมดแล้ว ออนสามไหม โต้อีกทีหนึ่งโอ้ ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย นำไปนำไปนำไป นำไปโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์ โอ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ย คืนมาอ้าวเหลือแต้มเดียวเกม แต้มเดียวเกม แต้มเดียว เสื้อชนะย่างย่างเป็นของบอล ไอเอกเอาจริงเหรอ ไอ้ ไอ้ยา ไอ้ ไอ้ยา ไอ้ยา เอกราชไปแล้ว โอ้ย โอ้ จะตายครับจะตายจะตายอย่ามุงกูอย่ามุงกู
จะมือกันจะมือกันจะมือกันไป
โอ้ยพูดอะไรนะครับพูดอะไรนะครับ โอ้ย
จะมือกันจะมือกัน